สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปกายดาชัยสิทธิ์ อยู่โรงเรียน Banthamthonglang ค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อ สุภาชัยจุดเมืองอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวรกรนาทีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมีนาพรจิตสอนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงที่คำพรอุปาลา อยู่ชั้นประถมปีที่หนึ่ง วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการทำสครับขัดผิว ส่วนประกอบ เกลือแป้ง ผงไพร ผงขมิ้น สารเปลือกมังคุด หรือหรือผงทานาคา วิตามิน บี สาม ผิวขาว การสารชำระล้าง สารให้ความหนืด น้ำน้ำหอมและกันเสีย กลีเซอรีน น้ำผึ้ง มะนาว มะขามเปียก
ต่อไป วิธีการทำเป็นยังไงคะ
วิธีการทำ นำสารชำระล้างมาใส่ในภาชนะสำหรับกวน ไปในทิศทางเดียวกันจนเป็นสีขาวนำเกลือแป้งในภาชนะอีกใบเติมสมุนไพร ผงขมิ้น คนให้เข้ากัน นำข้อที่สองเติมไปในข้อหนึ่ง กวนให้เข้ากันเติมวิตามิน บี สาม น้ำมะขามเปียกและกลีเซอรีน และค่อยๆเติมสารความหนืด กวนให้เข้ากัน ด้วยเครื่องคนหรือเครื่องตีไข่ สารมีความหนืดเพิ่มขึ้น เติม น้ำ ภาชนะบรรจุใส่ภาชนะปิด ฝา บรรจุ ให้สนิท
ฟ้าใสทำอะไรบ้าง ฟ้าใสทำอะไรบ้างคะ ในผลงานนี้ตอบมาเลยค่ะ
เขียน
อ่า ต่อไปเดีย เดียทำอะไรบ้างคะ
เขียน
มีส่วนผสมอะไรบ้างเดีย มีส่วนผสมอะไรบ้างคะ ที่จำได้ที่จำได้
ผงขมิ้น
โอเค ต่อไปกัปตันวัน กัปตันวันทำอะไรคะ
ตกแต่ง
แล้วก็ทำอะไรอีก
ระบายสี
อ่า ส่วนผสมมีอะไรบ้างจำได้ไหม
ขมิ้น
โอเค ต่อไปพี่น้ำหอม พี่น้ำหอมทำอะไร
เขียน
แล้วก็
วาดรูปแล้วก็ระบายสี
โอเค ต่อไปโบตัน โบตันทำอะไรคะ
วาดรูป
ค่ะ
แล้วก็ระบายสี
และทีนี้ใน ส่วนผสมส่วนประกอบจำได้ไหมว่ามีอะไรบ้างบอกมาซิหนึ่งอย่าง
ขมิ้น
โอเค
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันเจนกสุขสงการ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิมลรัตน์เทพนารมณ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปฏิตาปัจจายุตชั้นศึกษาปีที่สาม สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง เด็กชายปวิจิตรอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒน์ตาธิกาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
วันนี้ทำไมคะ
วันนี้จะมาทำสครับจากขมิ้น ส่วนประกอบ เกลือแป้ง ผงไพล ผงขมิ้น ผง มังคุด ผงมะหัด ผงธนาคาร สารชำระล้าง สารให้ความหนืด น้ำหอมและกันเสีย กลีเซอรีน น้ำผึ้งมะขามเปียก วิธีทำ นำสารชำระล้างมาใส่ในภาชนะสำหรับกวน ในทิศทางเดียวกันจนเป็นสีขาว นำเกลือแป้งไป
ใส่ใน
ใส่ภาชนะอีกใบ เติม เติมผงไพล ผง ผงธนาคาร ผงมังคุด ผงมะหาด และขมิ้น คนให้เข้ากัน นำข้อที่สองเติมไปในข้อที่หนึ่ง กวนให้เข้ากัน เติมวิตามิน บีสาม น้ำมะขามเปียก และกลีเซอรีน และค่อยๆเติมสารให้ความหนืด กวนให้เข้ากัน เครื่องกวนผสมหรือเครื่องตีไข่จน จนสารมีความหนืดขึ้น เติมน้ำหอมและกันเสีย ภาชนะบรรจุใส่ภาชนะปิดฝาบรรจุใส่บรรจุให้สนิท
อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะถาม พี่นุ่นทำอะไรบ้างในกลุ่มนี้
เขียนและระบายสี
กัปตันกัปตันทู
เขียนและระบายสี ระบายสี เขียนและระบายสี และเขียนและระบายสี
อ่าเดี๋ยวทีนี้คุณครูจะให้บอกส่วนผสมคนละหนึ่งอย่าง โดยที่ไม่ให้ดูนะ ไม่ให้ดูนะ เอาชมพู่บอกส่วนผสมหนึ่งอย่าง
ที่แซลี่ มะขามเปียก เกลือแป้ง ผงขมิ้น ผงไพล
โอเคค่ะ
เต็มมือแล้ว
อยากใช้แล้วเป็นยังไงคะ
ขาว
ขาวเลยเหรอ
ลื่น
ลื่นๆนะคะ แล้วก็เป็นยังไง
นุ่ม
นุ่มอะไรนุ่ม
แขนแขน
แขนใช่ไหมคะ ชอบไหม
ชอบ
หอมไหมคะ
หอม
หอมมาก อยากใช้อีกไหมคะ
ยา
ไหนดูซิ
ก็มัน
ไหนของชมพู่ถูฝั่งไหน หรือว่าทั้งสองข้างเลย
ทั้งสอง ทั้งสอง
หรือว่าทั้งสองเลย
ทั้งสอง
อืม ลองดมดูสิ
หาง
โอเค